And through it all, we've been thrown in the fire, we've been lost in
ครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม TOPTV CH นะครับผม อะไรนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำช่องครับผมต้อง YT นั่นเองนะครับผม สมาชิกนะครับผม38คนนะครับผมห่าง จะถึงผมแล้วนะครับนะ บางคนก็ไม่รู้นะครับว่าการติดตามคืออะไรนะครับผมคนเห็น คำว่าติดตามตัวแดงๆไหมครับผม ให้คุณกดไปครับผมแค่นี้ครับผมก็จะติดตามนะครับผมก็ ช่องนี้เขาก็ สอนทำ link screen ด้วยนะครับผมก็นี่ครับผม intro ที่ผมทำให้น้องเขานะครับผมก็ นะครับก็มีแค่นี้แหละนะครับผมไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะครับผมก็ เอาละนะครับผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมก็ไปได้แล้วนะครับผมช่วยมาติดตามเขาด้วยนะครับผมต้อง YT นะครับผมนะก็ ไปได้แล้วครับผมสวัสดี
Like.